คนนี้นะตัว โอเค ต่อไปอีสาน แปดคนแปดคนคนต่อยแปดคน
นะครับพี่น้องครับ สีน้ำเงินสู้สู้ สีน้ำเงินสู้สู้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งต่อย แปดคนแปดคน เอาแปดเอาแปด
กำลังนำตัวผู้เล่นอยู่นะครับข้างละแปด ข้างละแปดหรือข้างละสิบ
อะไรคะ
สวัสดีด้วย
เดี๋ยวฝั่งนี้ก่อน
คุณอะไรคะเดี๋ยวเรา
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
ที่ประชุม
ต้านต้านไม่เขาบอกว่าต้านไม่อยู่ หมื่นบักคักเลย เอาเปลี่ยนข้างบัดนี้เปลี่ยนข้างบัดนี้
เอาอีกแล้วเอาอีกเอาอีก
อัดฉีดอีกห้าร้อยล้าน
อัดฉีดอีกห้าร้อยล้าน
อัดฉีดอีกห้าร้อย
อีกห้าร้อยล้าน
อาจารย์กันชัยอัดฉีดอีกห้าร้อยล้าน สำหรับงานนี้โดยเฉพาะ ดูนะครับ เดี๋ยวรอชิงรอชิงนะครับ เดี๋ยวเข้าชิงต่อเลย เอา ดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไง เมื่อกี้น้ำเงินกินไปแล้วนะครับสองในสามนะครับสองในสาม
โอเค
เอา เคล็ดลับเพิ่นตีเถียงเลยครับเนี่ยตีเถียง เดี๋ยวมาอีกพันล้าน
สีน้ำเงินรอชิงเลยค่ะ ประเภทชายค่ะต่อไปประเภทชาย ต่อไปผู้ชาย จะมีเดี๋ยวรอชิงนะ จะมีสีแดงเดี๋ยวรอชิงกับสีน้ำเงินนะคะ
รอชิงกับสีแดงครับ สีน้ำเงินรอบนี้นะครับ
น้ำเงินกับส้ม ส้มกับผู้ชายน้ำเงินกับส้มค่ะ น้ำเงินกับส้ม
เอประเภทประเภทหญิงนะครับ ประเภทหญิงเมื่อกี้ เราไปรอบผู้ชาย